แกจะคบกับคุณกันเขาจริงๆเหรอแต่คุณกันเขาจนมากเลยนะ
เขาไม่ได้จน เขาก็แค่ประหยัด
โอ้โห ตั้งนานไม่ไปเติม นี่แกมีสมองหรือเปล่า หัดใช้สมองบ้างสิวะไอ้โง่ มาร้านนี้ ก็ต้องกินเป็ดสิ
ฟางไม่ชอบกินเป็ดอะค่ะ มันเหม็นสาบ อืม ฟางไม่รู้จะสั่งอะไรเลยค่ะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวพี่สั่งให้เอง เอาเป็นพวกเนื้อไก่นะ โปรตีนสูงไขมันต่ำ สลัดโรลอกไก่ไร้แป้ง ควีนัวน้ำพริกลงเรืออกไก่ แล้วก็ ข้าวผัดแกงเขียวหวานไก่ห่อไข่ แล้วก็สั่งน้ำเปล่ามา
แค่ชื่อเมนูก็น่ากินมากเลยค่ะ ไม่มีใครรู้ใจฟางเท่าพี่กันอีกแล้วอะ
วีคนี้เราไปทะเลกันนะ พี่จองที่พักไว้ละ
จริงเหรอคะ แล้วพี่กันไม่ต้องประหยัดแล้วเหรอคะ
นานๆทีไปนะพอไหว ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนแถวนี้อกแตกตายซะก่อน พี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ค่ะ
จ้ะสั่งเลยนะ
เยฟาง ตกลงว่าแกจะคบกับคุณกันเขาจริงๆเหรอแต่คุณกันเขาจนมากเลยนะ
เขาไม่ได้จน เขาก็แค่ประหยัด
ก็เพราะจนไงก็เลยต้องประหยัดทำไมแกถึงไม่คบกับคุณจิมมี่อ่ะรายนั้นเขาไม่ต้องประหยัดเลยเพราะว่าเขารวยมาก
แล้วพี่กันอะ
แกก็ค่อยๆห่างสิจ๊ะแหมเรื่องแค่นี้ก็ต้องให้สอน
นั่งสิ นี่ฟัง เราคบกันมา2 เดือนแล้วนะ ทำไมคุณไม่รู้จักแต่งตัวให้มันดีๆบ้างอะ
ขอโทษค่ะ ร้านนี้ฟางเคยมากินกับ เพื่อนนะคะ ฟางมีเมนูที่ชอบด้วยนะคะ
ผมสั่งไปแล้ว
สั่งอะไรไปอะคะ
มาร้านนี้ ก็ต้องกินเป็ดสิ
ฟางไม่ชอบกินเป็ดอะค่ะมันเหม็นสาบ
แต่เป็ดที่คุณเคยกินน่ะจะเป็นแค่เป็ดย่างอะนะแต่เป็ดที่ผมสั่งน่ะมันเป็นเป็ดที่ปรุงแบบฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นคุณต้องฝึกกินอาหารหรูๆไว้บ้างเวลาออกงานกับผมอะจะได้ไม่อายใครเขา
งั้นฟางขอสั่งน้ำนะคะ
ไม่ต้องหรอกผมสั่งให้แล้วล่ะ ถ้าคุณสั่งนะคุณก็สั่งแค่น้ำเปล่า เดี๋ยววันศุกร์นี้ ผมมีงานที่โรงแรมคุณต้องไปกับผมด้วย แต่คุณต้องเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวนะ เพราะแบบที่คุณแต่งเนี่ย มันแย่ ไม่ได้เรื่อง ก่อน
ครับคุณจิม
เดี๋ยววันพรุ่งนี้พาคุณฟางไปที่ร้านคุณแพรวนะ ฉันสั่งไว้แล้ว
ได้ครับ
เฮ้ย มันไปไหนของมันวะ โทรไปก็ไม่รับสาย
ครับคุณจิม
นี่แกไปไหนมาเนี่ยปล่อยให้ฉันยืนรออยู่ตั้งนานเนี่ยฮะ
ขอโทษนะคุณจิมผมเอารถไปเติมน้ำมันมาครับ
โอ้โหตั้งนานไม่ไปเติมนี่แกมีสมองหรือเปล่าหัดใช้สมองบ้างสิวะไอ้โง่
พอเถอะค่ะคุณจิมมี่สงสารพี่กรณ์อะ
แล้วนี่เธอจะเป็นห่วงไอ้โง่นี่ทำไมนักหนาฮะ
เมื่อไหร่คุณจะเลิกขึ้นเสียงใส่คนอื่นสักทีอะ คุณคิดว่าคนอื่นเขาต่ำต้อยกว่าคุณหมดหรือไงอะ
ผมก็เป็นของผมอย่างนี้
งั้นฟางคิดว่า เราเลิกกันเถอะค่ะฟางทนคุณไม่ไหวแล้วอะ
นี่เธอกล้าบอกเลิกกับฉันงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ ไปเลย คิดว่าฉันจะงอเนี่ยเหรอ ไป เอ้าไอ้นี่อีกคน ไปเตรียมรถมาสิวะยืนโง่อยู่ทำไมเนี่ย
ครับ
โอ้
นั่งครับ
4 เดือนที่เราคบกันมาเนี่ย พี่ทำให้ฟางรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิงเลยอะ
พี่ตั้งใจจะดูแลน้องฟางแบบนี้ ตั้งแต่วันแรกที่น้องฟางเลือกพี่เป็นแฟนแล้วล่ะ พี่ลาออกจากคุณจิมมี่ก็เพื่อฟาง พี่ได้งานดีเงินดี ก็เพื่อฟาง
พี่กรณ์อะเก่งจะตาย ไม่รู้ว่าไปทนให้คุณจิมมี่เขากดขี่อยู่ทำไมตั้งนานอะ
นั่นน่ะสิเนาะ อ่ะ วันนี้ฟางอยากกินอะไรอ่ะ สั่งเลยนะสั่งเผื่อพี่ด้วย
อีกแล้วเหรอ ฟางอยากให้พี่กรณ์สั่งให้ฟางบ้างอะฟางขี้เกียจคิดอะ
พี่เคยชินกับการรับคำสั่งจากคนอื่นมากกว่า ฟางก็รู้พี่คิดไม่ออกหรอก
แล้วเรื่องไปเที่ยวล่ะคะ เราจะไปเที่ยวไหนกันดี
ฟางเลือกเลย ไปไหนก็ได้ เดี๋ยวพี่จัดการเองเรื่องค่าใช้จ่ายอ่ะ
อีกแล้วอ่ะ นี่ฟางต้องคิดเองทำเองทุกอย่างตลอดเลยเหรอคะ
ก็ พี่ก็ถนัดแบบนี้ฟางรับคำสั่งจากคนอื่นเขาตลอดอ่ะ งานของพี่ก็ต้องรับคำสั่งจากลูกค้าเขาตลอดถึงได้ดีขนาดเนี้ย
นั่นแน่ ดูสิ เราเจอใครกัน
คุณจิมสวัสดีครับ
คุณฟางผู้มีรสนิยมต่ำ กับไอ้กรณ์เบ๊เก่าของฉัน
ครับ
คุณจิมมี่ กรุณาพูดให้เกียรติคนอื่นด้วยค่ะ
เธอมีเกียรติตรงไหนฟาง เห็นแบบนี้ฉันยิ่งไม่เสียดายเธอนะ <laughs> มีแค่ความสวย แต่อย่างอื่น เธอเข้ากับสังคมชั้นสูงของฉันไม่ได้เลยซ้ำ ไอ้กรณ์ ถ้าแกตกงานกลับมาทำงานกับฉันได้นะ
ครับ
เธอก็เหมือนกัน เป็นเมียเจ้าของบริษัทดีๆไม่ชอบ ชอบไปเป็นเมียพนักงานระดับต่ำ <laughs> แต่ก็เหมาะสมกันดีนะ <laughs>
นี่คุณคิดว่าตัวเองวิเศษมาจากไหนหรอ คุณจิมมี่ คุณรู้ไว้เลยนะ ว่าที่ฉันไม่เอาคุณ ก็เพราะว่าคุณเผด็จการ และชอบพูดข่มคนอื่นแบบนี้ไง
เธอก็เลยไปเป็นเมียไอ้ขี้ข้าใช่ไหม เธอไม่เห็นมันเหรอว่ามันไม่มีภาวะความเป็นผู้นำด้วยซ้ำ <laughs> แต่ก็นั่นแหละนะ เธอเป็นคนเลือกเองนี่ ช่วยไม่ได้ <laughs> ฉันไม่กินดีกว่า เสียอารมณ์
พี่กรณ์ ทำไมพี่ไม่ปกป้องฟางเลยอ่ะ ยืนให้มันด่าอยู่ได้อ่ะ
ก็ คุณจิมมี่เขาเคยเป็นเจ้านายเก่าพี่นี่
รู้ไหม ว่าที่เขาพูดอ่ะ มันก็ถูกนะ พี่มันไม่มีความเป็นผู้นำเลย ฟางเหนื่อยอ่ะ
แล้วพี่ต้องทำยังไงอะฟาง
ไปตายจ้ะ
เธอมันเรื่องมาก คุณจิมมี่สุดจะ perfect หล่อรวยมีความมั่นใจ เธอก็บอกว่าเผด็จการ พอเป็นคุณกรณ์เธอก็บอกไม่มีความเป็นผู้นำรับไม่ได้อีก
คนหนึ่งก็แข็งไป อีกคนก็อ่อนไป ไม่เห็นมีใครดีเท่าพี่กันเลย
แต่พี่กันของเธออะจนนะ
ก็เพราะว่าเธอชอบพูดแบบนี้ไง ฉันก็เลยเขว จนต้องเลิกกับพี่กันอะ
เธอไม่มีความมั่นคงเอง อย่ามาโทษคนอื่นสิ
ฟาง
พี่กัน คือ ฟังอยากมาขอโทษเรื่องที่ผ่านมา ตอนนี้ฟังโตขึ้นแล้ว ฟังได้เรียนรู้ใจตัวเองแล้ว ว่าผู้ชายแบบไหนที่มันเหมาะกับฟางอะ
แบบไหนล่ะ
ผู้ชายที่เขาทำให้ฟางสบายใจ มีความเป็นผู้นำแต่ก็ยังให้เกียรติ รัก และคิดถึงลูกกับภรรยาก่อนเสมอ ขยัน และรู้จักวางแผนอนาคต ซื่อสัตย์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เพราะว่าความฝันของผู้หญิง คืออยากมีครอบครัวที่อบอุ่น มีความรักที่ดี มีสามีที่ดี แล้วก็มีลูกที่น่ารัก แค่นั้นเองอะ คือ พี่จะว่าอะไรไหมอะ ถ้าฟังอยากกลับมาหาพี่อะ ฟังพลาดเองอะ ที่ฟังเลิกกับพี่ แต่ฟังไม่ได้โกรธพี่นะ ฟังโกรธตัวเองที่ฟังโง่อะ งั้น ฟังขอตัวก่อนนะพี่
เดี๋ยวฟาง กินข้าวมาหรือยัง เดี๋ยวพี่ทำกับข้าวให้
ขอบคุณนะพี่กัน ที่ให้โอกาสฟางอะ ฟางจะไม่ลืมโอกาสครั้งนี้เลยฟางสัญญา ผู้ชายที่ผู้หญิงทุกคนปรารถนา คือคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ รักและให้เกียรติ ซื่อสัตย์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เพราะความฝันของผู้หญิง คือมีครอบครัวที่อบอุ่น มีความรักที่ดี มีสามีที่ดี มีลูกที่น่ารัก แค่นั้นเอง
แล้วนี่เธอจะนักกันอะไรโทษที โทษทีโทษทีนะ
พอเถอะค่ะคุณกรณ์
พี่ฟาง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 ขยับมาทางนี้พี่ตรงนี้ได้ไหม
คุณฟางผู้มีรสนิยมต่ำ กับไอ้กรณ์ เบ๊เก่าของฉัน
ครับ
คุณจิ
ต่อนะ
คุณจิมมี่ เออวิเศษก่อน